Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ CDI Elegance รถหรูระดับ First Class เหมาะสำหรับผู้บริหาร ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์ สมรรถนะเยี่ยม ช่วงล่างแน่น ภายในตกแต่งด้วยลายไม้ให้ความหรูหราพรีเมียม และความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง แถมยังประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองพันสองร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า กุญแจ Keyless Entry พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสี่ก้าน พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ เบาะหนังสีเทา เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า พร้อม memory สาม ระดับ แอร์แยกปรับอิสระซ้ายขวาและด้านหลัง ม่านหลังปรับไฟฟ้า รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้าง เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดี เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติการเซอร์วิส รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำ และที่สำคัญรถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์ค่ะ